เครื่องดนตรีเพลงอีแซวเนี่ยนะหรือเพลงฉ่อยเพลงอะไรพวกนี้ มันไม่มากชิ้น ให้สังเกตนะครับว่าเพลงของภาคกลาง โดยเฉพาะเพลงพื้นบ้านนะฮะ เราไม่นับปี่พาทย์นะ เพลงที่ร้องโต้ตอบกันเนี่ย เน้นโวหารเน้นคำ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้เอาเครื่องดนตรีมาเป็นตัวหลัก จะเล่นเพลงฉ่อยเพลงอีแซวเพลงพวงมาลัยเพลงยั่ว เพลง อะไรต่างๆเนี่ยเพลงเรืออย่างเก่งมีปรบมือ มีกรับ แล้วก็ มีตะโพนเล็กน้อย ถ้าเป็นเพลงขอทานก็มีโทนมีฉิ่งมีกรับอะไรพวกนี้ สังเกตว่าเป็นเครื่องประกอบจังหวะ มีเพียง ชนิดสองชนิดที่ เอาเครื่องดนตรีมาประกอบก็คือเพลง แอลคาซอนะอันนั้นก็คือว่าเอาซออู้ มาสีแทนแคน นะฮะเพลงอีแซวเนี่ยแต่ก่อนอาจจะมีแคนมาประกอบด้วยเพราะว่าในชุมชนแถบสุพรรณ ก็มีพี่น้องเชื้อสายลาวอยู่ด้วยนะฮะเขาก็เอาแคนมาเป่าเล่นกันมันก็เลยมีแคนเล่นแต่ตอนหลังเนี่ยไม่ได้เอามาเป่านะครับก็เห็นแต่กรับแล้วก็ฉิ่งแล้วก็ตะโพนแล้วก็ปรบมือ มันก็มีอยู่ 3-4 อย่างอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนพวกเพลงอื่นนะเพลงฉ่อยเนี่ยต่อมาเขาตั้งแต่ยุครัชกาลที่5นะเขาพัฒนา คือเขาเอาการแต่งตัวแบบลิเกเข้ามาช่วยก็แต่งตัวให้มันดู น่าดูมากขึ้นเอาปี่พาทย์ของพวกลิเกมาเล่นเรียกว่าเพลงทรงเครื่อง นะมันก็มีอยู่อย่างเงี้ยเพลงพื้นบ้านภาคกลางเนี่ย45-46 ชนิดเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นเพลงร้องโต้ตอบ มีเครื่องประกอบจังหวะเป็นหลัก ถ้าภาคอื่นภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยจะมีเครื่องดนตรีประกอบใช่ไหมฮะคลอกันไปเรื่อยๆ ภาคใต้นี่ก็มีบ้างแต่ว่า เน้นโวหารเช่นเดียวกัน